ทีนี้เราก็จะให้คนน่ะดึงเก้าอี้ออก
หมีเข้ามาข้างในแล้วลองผลักเราลงนัดเอาเลย
โอเค
เข้ามาเข้ามา
มา
คุณกำลังชม ฮ่าฮ่าฮ่า Infinity
สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ
สวัสดีครับผม My Mate Nate แล้วนี่คือทีมงาน My Mate Nate
สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อนัทครับผมตั้งครับ
ทันครับ
อ่าวันนี้ผมก็ยังอยู่กับทีมงานของ My Mate Nate เหมือนเดิมนะครับ
วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าความสามัคคีมันมันแข็งแรงแค่ไหน คือสิ่งที่เราจะทำวันนี้
ขอเปลี่ยนตัวได้ไหม จามตลอดเลย
จำตลอดได้รุดรุด ยังไม่ต้อง
กล้าม
อ่าโอเคทั้งที่ผมกำลังจะพูดคือความสามัคคีเราจะดูกันว่าตอนที่เราทำงานด้วยกันเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
แล้ววันนี้เราก็จะมาทำโดยการเรียกว่าเก้าอี้มนุษย์
เก้าอี้มนุษย์
อ่านึกภาพออกไหม
อย่าง
อ่าก็คือเนี่ยเราจะเอาเก้าอี้มาล้อมเป็นวงกลมอย่างนี้นะแล้วก็จะนอนต่อๆกัน ทีนี้จะดึงเก้าอี้ออกก็เหมือนพวกเราจะแบบพึ่งพาซึ่งกันและกัน ใช่ มันจะไม่ตก มันจะไม่ตกแล้วเราจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน เราต้องมีความไว้ใจต่อกันคล้ายๆกับการทำงานในชีวิตจริง
ฮะโอเค
อ่า
มันเหมือนเรียกว่าอะไรโซ่ใช่ไหมถ้ามีอันหนึ่งหักหักทั้งหมด
ใช่ แต่ถ้าทุกอันมันแข็งแรง มันก็จะเป็นโซ่ที่ perfect มาก
มันมีมันมีเกมโชว์อะไรที่ที่คุณยังใส่สีดำคนต้องตอบคำถามแล้วเขาว่าอ๋อคุณเป็นคุณเคยเห็นไหม
อ๋อกำจัดจุดอ่อน
อ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Weakest Link กำจัดจุดอ่อน
ใช่
โคตรเก่าเลย
เออเดี๋ยวเรามาดูกัน
เก่ามาก
ที่ไหนคือจุดอ่อนน่าไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวความสามัคคี
เรามาดูกันว่าความสามัคคีมันแข็งแรงขนาดไหน มันทำอะไรได้มั่ง
ทำยังไง เดี๋ยวเรานั่งยังไง
เราก็นั่งเป็นวงกลมหันหันข้างหันข้างต่อกัน
นี้
เออทุกคนหันข้างทางเดียวกัน
โอเค
อ่าทีนี้ก็นอนนอนต่อกัน
แค่แค่นอนอย่างเดียว
ใช่นอนลงไป
ครับไปเลย
ผับผับตักคืออะไร
เออทับตรงตัก
ไม่ใช่แบบนั้น
แล้วก็ขาวอีก
มันแค่ตรงเออ
เออตกไปที่ตักเออ ทีนี้เราก็จะให้คนน่ะดึงเก้าอี้ออกเออให้ให้นัดช่วยดึงเก้าอี้ออก
เฮ้ยเราจะไม่ล้มเหรอครับ
ทีละคนก็มันอยู่ที่ความสามัคคีไง
แล้วหลังจากนั้นก็หมีเข้ามาข้างในแล้วลองผลักเราลง
เออดูว่าหมีจะผลักเราลงไหม
เอาเริ่มจากนี้ก่อน
นัดเอาเลยโอเค
อ่า
โอเคมา
โอเค
เข้ามาเข้ามา
มามา
เข้ามา
ใครใครคว่
ตั้งความก่อนตั้งตั้งความก่อน
โอ้ยเอาไว้
เอาไว้
เดี๋ยวครั้งนี้ดึงดึงเก้าอี้ออกจากผมก่อนแล้วเอาตั้งสุดท้ายก็ได้
โอเค
แต่ต้องพยายามรีบรีบ
ผมไม่รู้ว่าทันเหมือนเราไม่ตรงนะแล้วแบบจังหวะที่มันดึง
อ่าอ่า
ยกยกก้นออกจากเก้าอี้ตอนที่เขาเดิน
นี่นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับถ้าเรามีความสามัคคีทำอะไรมันก็โอเคเห็นไหมอันนี้พอมีคนดึงแตกความสามัคคีปุ๊บเรียบร้อยล้มกันหมดเลย
นะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่กันอีกรอบหนึ่ง
บทเรียนชีวิตเลย
เออ
มาแค่นอน
ปิด เออ เอามามา
โอเค
เอานั้นเอานั้นก่อน
พร้อม
เอาเลย มา
อ่าโอเค
เอาเลย
เข้ามาเข้ามา
เออลองพลาดลองพลาด
ลองดัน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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เออด้วยกันด้วยกัน
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมความสามัคคีความสามัคคี
ลุ้นกันมาลุ้น
เออทำยังไงก็ไม่ล้ม
ตั้งอีกแล้ว
เราเห็นแล้วไงว่าเฮ้ยมันถ้าเราสามัคคีกันเห็นไหมช่วยพึ่งพาซึ่งกันและกันมันก็ทำได้นะหมีพยายามพยายามจะทำให้เราล้มมันก็ไม่ล้ม
ใช่
เอออันนี้คือเราล้มเพราะมันหมดแรงหมดแรงหมดแรงเออ
สุดยอดเลย
โอเคก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับเห็นไหมความสามัคคีความร่วมมือร่วมแรงใจกันเห็นไหมครับมันจะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเยอะแยะมากมายเลยยังไงเพื่อนๆที่ดูกันก็เอาไปทำตามนะครับเอาไปคิดกันดูนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดเราทำงานกันเป็นทีมเรามีความสามัคคีเราร่วมมือร่วมใจกันทำมันก็ทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย
แล้วทำได้กี่คนเพราะเราทำห้าคนแบบมันทำกับสามหรือสิบคนได้ไหม
อันนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
เคยเห็นเหรอ
คิดว่าน่าจะกี่คนก็ได้นะเพราะว่าเวลาเราแบบนอนต่อๆกันนะมันก็ถ้ามันครบรอบมันก็น่าจะอยู่ได้นะคิดว่าเนี่ยอย่างที่เห็นวันนี้เห็นไหมครับทีมงานของ My Mate Nate เขาร่วมมือร่วมใจกันดีครับทีมงานเขาเลยแข็งแรงเขาเลยทำคลิปที่มีคุณภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างนี้นะครับ
อ่าขอบคุณครับ
อ่า <laughs> โอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับเก้าอี้มนุษย์ที่เรามาทดลองให้ดูว่าความสามัคคีมันเป็นยังไงครับอย่าลืมกดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับ ห้าห้า Infinity ครับและช่องนี้ครับ
My Mate Nate
อ่าอย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะครับวันนี้เท่ามีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ